วายร้ายแห่งโชคชะตาตอนที่ 11 ตอนแก้แค้น โถ โถ ก้นน้องเอ๋ย หายไวๆ ความสุขตลอดชีวิตของข้ามันขึ้นอยู่กับเจ้าเชียวนะ ท่านพี่ท่านดีกับข้าจังเลย มันก็เป็นสิ่งที่พี่ชายควรทำนี่นา ยังไงเจ้าก็เป็นถึงผู้ถูกเลือกแห่งสวรรค์ เป็นแหล่งปั๊มแต้มชั้นยอดของข้า ไม่เหมือนเจ้าพ่อบ้านั่น เอาแต่ตีก้นข้าอยู่ได้ พี่มีแผนแก้แค้นท่านพ่อได้ด้วยนะ แผนอะไรเหรอ แต่คิดดูแล้วมันจะดีเหรอ ถึงยังไงเขาก็เป็นพ่อเรานะ ท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะไม่ขายท่านแน่นอน เฮ้อ พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นสักหน่อย แต่ว่าในเมื่อเจ้าอยากรู้ งั้นข้าจะบอกให้ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ท่านพ่อน่ะมีคลังสมบัติเล็กๆ ซ่อนอยู่ ถ้าบอกให้ท่านแม่รู้ละก็ ข้าเข้าใจแล้ว เอาละ ฉินเทียน นี่ท่านแอบซ่อนเงินส่วนตัวไว้ลับหลังข้างั้นเหรอ เฮ้อ คราวนี้ถ้าอาฮ่าวไม่มาบอกข้า ข้าคงไม่มีวันรู้ว่าท่านมีความลับต่อข้าไปอีกนานเลยแน่ๆ เฉินฮ่าว เจ้าเด็กบ้านี่ ดูเหมือนจะโดนตีน้อยไปสินะ เจ้าลูกบ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะ เป็นไรไปอีกละเนี่ย ฮือแอะฮือ คิดจะหนีเหรอ คิดว่าจะหนีได้ก็ลองดูสิ แง่ โดนฟาดอีกแล้ว เจ้าเด็กโง่เอ๋ย ท่านตรวจพบว่าท่านได้หลอกลวงผู้ถูกเลือกแห่งสวรรค์ได้รับ 200 แต้มวายร้าย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ